สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel ค่ะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูง โอ้ยตอนนี้น้ำมันลงนะผู้ชมลำเดียวเอาอยู่ หัวเรือลากทรัพย์โสภณ number 9นะคะ ดึงเรือโป๊ะมาเรามาดูกันนะคะว่ามาทั้งหมดกี่เรือโป๊ะ ว้าวสี่ค่ะสี่ หนึ่งเรือตรงท้ายนะคะ ไม่มีเรือขนาบข้างนะคะ พี่กัปตันทรัพย์โสภณ number 9ด้านหน้าก็เร่งเครื่องนะคะ วิ่งทวนลมนิดนึง ทวนน้ำนิดนึง ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีแดดเลยค่ะ เช้าตรู่ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรยากาศดีมาก ลมพัดแรงๆ เสาจะบังนิดนึง <laughs> เสาแพเยอะไปหน่อย ดึงยาวๆนะคะ มาลำเดียวนี่นะ ไงก็ต้องเอาอยู่ ความรับผิดชอบสูงนะคะ พี่กัปตัน ถ้าเรือติดลม เรือติดแท่งนี่โห พี่กัปตันก็เยอะคนเดียวแหละ ตอนนี้น้ำมันลงจะต้องนำเรือโป๊ะให้อยู่ตรงกลางแม่น้ำให้ได้มากที่สุด ป้องกันเรือติดแห้งเรือติดลมนะคะ ชาวเรือจะเรียกเรือติดแห้ง ส่วนตุ้มก็จะเรียกเรือติดลม ปีเรือโป๊ะนี่ยาวไม่ใช่เล่นนะคะ แล้วมาลำเดียวด้วย มีความ ชำนิชำนาญอาศัยประสบการณ์ ดูล่องน้ำนะคะ ว่าจะเลี้ยวยังไง ให้มันพ้น สันดอนทราย จะเข้าสามแยกน้ำมนต์ยังไงนะคะ ช่วงหน้าน้ำหลากนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะนกกระบิน ตีสลักมาอย่างแน่นหนานะคะ เรือโป๊ะทั้งสี่ลำมรกตนาวาวิ่งมาจากทะเลแน่นอน เสียงน้องหมาที่ เรือโป๊ะเห่านะคะท่านผู้ชมสองลำอีกลำหนึ่งลำขวามือก็มีสีดำลำซ้ายมือก็มีสีขาว ตุ้มเคยถ่ายคลิปไปแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยไปด้วยนะคะ บอกว่าชาวเรือเขาเหงาออกทะเลเป็นเดือนๆกว่าจะกลับเข้าฝั่ง มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ พี่ๆชาวเรือคอมเมนต์เข้ามาบอกตุ้มก็โอกาสอันนี้ก็ขอได้พูดนะคะ ก็คือว่าพี่ชาวเรือบอกว่าการเลี้ยงหมาเลี้ยงน้องหมาที่เรือนะคะ เป็นการช่วยดูแลรักษาทรัพย์สินค่ะท่านผู้ชม ถ้าช่วงชาวเรือเขานอนน้องหมาก็อยู่นอกเรือนนอนเนาะแล้วความผิดปกติประเภทว่าคนมาขโมยของ คนมาขโมยเชือก มาขโมยสินค้าอะไรพวกนี้ถ้ามาเกาะแกะที่เรือนี่น้องหมาก็จะเห่าก็เหมือนเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยและทรัพย์สินที่ดีอย่างมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าขอบคุณพี่ๆชาวเรือนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอก นี่ <laughs> เข้าล่องน้ำได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะขบวนนี้ฝีมือของพี่กัปตันทรัพย์โสพล number 9ด้านหน้านะคะ ส่วนเรือตรงท้าย เมื่อกี้ตุ้มก็ไม่ได้ดู number นะ แต่รู้แต่ว่าเป็นทรัพย์โสพลแหละท่านผู้ชม ว้ายดึงนะคะ ดึงใส่เกียร์ถอยหลัง โอ้ยใบพัดกินน้ำจุกๆ ดึงเต็มที่ดึงไว้ดึงไว้พี่เขาเห็นเรือโป๊ะลำสุดท้ายช่วงเลี้ยวมันจะเหวี่ยงนะคะท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องดึงไว้นะคะ เอ๊ะใช่ทรัพย์โสพล number 1แล้วมันไกลตุ้มอ่าน number ไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม ถ้า number 1อะตุ้มได้1 ล้านวิวมาแล้วนะคะสำหรับทรัพย์โสพล number 1นะคะ ก็ขอบคุณพี่กัปตันด้วย <laughs> พี่เขาอยู่กลางแยกน้ำวนเลยนะคะ กลางแยกน้ำวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอ้ยแม่ตุ้มมันจะวนตอนไหน <laughs> ตอนนี้น้ำไม่วนนะน้ำลง จะวนตอนไหนจะวนกี่โมง ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ